ชื่อใหม่นามสกุลใหม่แต่ก็ยังมีปมด้อยเหมือนเดิม จะมีปมด้อยเหมือนเดิม คืออะไรนะ พันอะไรนี่แหละ ผิวพรรณอะไรสักอย่างนึงแหละ <laughs> มันมีปมด้อยอ่ะ เสียศูนย์นี่มีปมด้อยในชีวิตคือ ผิวมันดำ มันจะไปทาครีมเหี้ยอะไรก็ช่างคือ มันดำไง มันดำมันไปตั้งอะไรนะนามสกุลใหม่อีกโอ้โหคนอะไรแม่ง นามสกุลพ่อแม่มีก็ไม่ใช้นามสกุลอ้าว ไปกันใหญ่อะคือเปลี่ยนคนที่เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะ มันไม่ค่อยดีเพราะอะไรรู้ไหม อีสานบ้านเราเขาเรียกว่ามันบ่มีเปิงมันบ่มีเปิงก็คือมันไม่มีรู้จัก มันเปิงก็คือแบบหลักบ้านหลักเมืองหรือไม่มีหลักเกณฑ์ของพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนี่เป็นครั้งที่3แล้วนะ ถ้าเราด่าชื่อเก่ามันคง มันคงไม่เจ็บใจหรอกนะจริงๆเพราะมันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว <laughs> อันนี้จริงจะตั้งว่าจะตั้งชื่อให้มันอีดำตับเป็ดไง เปลี่ยนชื่อใหม่มั้งเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้มันใหม่เป็นอีดำตับเป็ด ชื่อใหม่ผมไม่อยากอ่านหรอกเดี๋ยวหาว่าแบบ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่อีกนะโอ้โห สุดตีนสุดตีน ทำไม แม่นอกไส้ไม่มีส่วนร่วมเลยเหรอฮะแม่นอกไส้มันไม่มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อให้ลูกนอกไส้มันเหรอโอ้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ
ทุกคนคง พอจะได้เห็นกันแล้วนะคะว่าสาวิตรีจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่ของเธอเนี่ย พชรมน พชรพรรณ พชรมน มนคือมนะคือหัวใจก็คือใจพัชระคือเพชรนะคะ พัชระแปลว่าเพชรก็ได้หรือแปลว่าแสงแก้วแสงเพชรก็ได้นะคะคือใจเพชร ส่วนพัชรพรรณเนี่ยพันหมายถึงผิวพรรณหมายถึงเรือนร่างหมายถึงร่างกายดิฉันแปลให้ว่าใจเพชรกายเพชรค่ะ ก็จะเป็นชื่อใหม่นามสกุลใหม่ของสาวิตรีแหมทำไมไม่ใช้ยานยันเข่าวะ <laughs> ค่ะแต่ดูเหมือนถ้าให้เดานะคะ ชื่อไม่มีสระเลยน่าจะเกิดวันจันทร์หรือเปล่าคนเกิดวันจันทร์ ชื่อต้องไม่มีสระค่ะ ชื่อเพราะดีค่ะแล้วความหมายก็ดีด้วยใจเพชรกายเพชรก็คือแกร่งทั้งกายทั้งใจ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ผมบอกได้เลยว่า เราก็เห็นว่า อียานไม่ได้ช่วย ยานเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรกับอีเสียศูนย์เลย จริงๆนะ เขาไม่ได้ช่วยเลย เขามีแต่สร้างความร้าวฉาน สร้างความแตกแยก แต่ละวันแต่ละวันนี้ถ้าไม่ข้องเกี่ยวข้องแวะกับตาชาญและยายสมควร ท่านลองคิดดูสิว่า มันจะตกต่ำถึงขนาดนั้นเหรอ ผู้หญิงคนหนึ่งลูกคนหนึ่งปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ที่อยู่ฝรั่งเศส ออกมาพูดแขวะพูดแซะ พ่อแม่ตัวเอง ถึงคุณจะเปลี่ยนชื่อ รอบนี้ของเสียศูนย์เป็นชื่อครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครั้งที่3แล้วนะ ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกคือพ่อแม่ตั้งชื่อให้ ครั้งแรกนี่พ่อแม่ตั้งชื่อให้ ครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สองที่ใช้อ่ะ ครั้งที่สองที่ใช้เนี่ยบอกว่าเอ้ยชื่อนี้เป็นกาลกินีไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะเปลี่ยนชื่อใหม่โอ้โหพ่อแม่ตั้งให้เป็นกาลกินีไม่ดี ทำให้เป็นนั่นเป็นนี่ ผมก็เลยเอาขนาดนั้นแล้วพ่อแม่ตั้งชื่อให้มันก็ดีนี่เรื่องว่า ไม่เอาชื่อนี้ เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ก็แล้วแต่ น้าแต่บอกว่าไอ้พ่อแม่ตั้งชื่อให้จะไปเปลี่ยนทำไมวะ เขาก็ไปตั้งชื่อใหม่อันนี้ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สอง แล้วก็ใช้นามสกุลแล้วก็ไปใช้นามสกุลผัวเอ้ยไม่ใช่อดีตผัว <laughs> อดีตคนรัก ใช้นามสกุลอดีตคนรักสวัสดีคุณก๊อฟครับผม <laughs> แล้วล่าสุดนี่ก็ เปลี่ยนชื่อใหม่อีก อีกกี้สวัสดีครับผม ใช่ แล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนมาเป็น แล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่อีกนะ วีจีสวัสดีครับผม ชื่อใหม่นามสกุลใหม่อีก <coughs> สวัสดีจันเอ้ยครับผม ชื่อใหม่นามสกุลใหม่แต่ก็ยังมีปมด้อยเหมือนเดิม จะมีปมด้อยเหมือนเดิม คืออะไรนะ พันอะไรนี่แหละ ผิวพรรณอะไรสักอย่างนึงแหละ <laughs> มันมีปมด้อยอ่ะ เสียสูนี่มีปมด้อยในชีวิตคือ ผิวมันดำ มันจะไปทาครีมเหี้ยอะไรก็ช่างคือ มันดำไง มันดำมันไปตั้งอะไรนะนามสกุลใหม่อีกโอ้โหคนอะไรแม่ง นามสกุลพ่อแม่มีก็ไม่ใช้นามสกุลอ้าว ไปกันใหญ่อะคือเปลี่ยนคนที่เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะ มันไม่ค่อยดีเพราะอะไรรู้ไหม อีสานบ้านเราเขาเรียกว่ามันบ่มีเปิงมันบ่มีเปิงก็คือมันไม่มีรู้จัก มันเปิงก็คือแบบหลักบ้านหลักเมืองหรือไม่มีหลักเกณฑ์ของพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนี่เป็นครั้งที่สามนะ ครั้งที่สามที่ได้ชื่อใหม่อีกนะ ชื่อแรกพ่อแม่ตั้งให้ชื่อที่สองมึงก็เลือกมึงก็เปลี่ยนชื่อเองนี่ชื่อที่สามก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอีกด้วยโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยอมใจจริงไปเปลี่ยนชื่อใหม่อีก เอาแล้วแต่อ๋อ เอาถ้าเขาเรียกชื่อเก่าเนี่ยถ้าเขาด่าชื่อเก่าเนี่ยคงแบบกูไม่ได้เจ็บใจหรอกกูเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วกูไม่ได้เจ็บใจหรอกนะ ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องไหม เฮ้ยถ้าเอางี้ไหมล่ะถ้าเราด่าชื่อเก่าวันนี้มันคงไม่เจ็บใจแล้วมั้งนี่ มันก็เป็นแบบชื่ออวตาร <laughs> แสดงว่ามันใช้ชื่ออวตารใช่ไหมถ้าเราด่า ชื่อเดิมมันคงไม่เจ็บใจเพราะมันมีชื่อใหม่แล้วใช่ไหม <laughs> นิสัยเปลี่ยนใหม่แต่ <laughs> ถ้าเราด่าชื่อเก่ามันคง มันคงไม่เจ็บใจหรอกนะจริงๆเพราะมันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว <laughs> อันนี้จริงจะตั้งว่าจะตั้งชื่อให้มันอีดำตับเป็ดไง เปลี่ยนชื่อใหม่มั้งเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้มันใหม่เป็นอีดำตับเป็ด สวัสดีคุณชลดาครับผม อะไรนะชื่อใหม่ต้องเริ่มทำบุญใหม่บุญเก่าชื่อเก่า <laughs> ชื่อใหม่ ชื่อใหม่ผมไม่อยากอ่านหรอกเดี๋ยวหาว่าแบบ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่อีกนะโอ้โห สุดตีนสุดตีน ทำไม แม่นอกไส้ไม่มีส่วนร่วมเลยเหรอฮะแม่นอกไส้มันไม่มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อให้ลูกนอกไส้มันเหรอโอ้ย ไม่มีส่วนร่วมเลยนะไม่มีส่วนร่วมเลยนะ แต่ว่า แล้วแต่มัน เรื่องเปลี่ยนชื่อใหม่ก็แล้วแต่มัน เดี๋ยวให้มันเปลี่ยนชื่อไป แต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงคนที่น่าเป็นห่วงคือผู้ชาย คนที่น่าเป็นห่วงคืออดีตผัว อดีตผัวนี่น่าเป็นห่วงเลยนะ อดีตผัวนี่น่าเป็นห่วง <laughs> อดีตผัวนี่น่าเป็นห่วงเลยนะโอ้ยเนาะ กลับมานี่จะยังไงเนาะนี่เนาะกลับมานี่จะ อันนั้นดีไหมนี่ กลับมานี่จะโอเคไหมเนาะ กลับมานี่จะแบบ ภาพลักษณ์จะดีไหมเนาะหรือยังไงหรือมันไม่สนใจถ้าไม่สนใจก็แล้วไป